เลยมาให้ตำรวจ ทำคดีให้ผมติดคุกหน่อยครับ เพื่อจะเลิกเหล้าได้ครับ ผมสมศักดิ์สนธิเนนครับ
ขอร้อง
ชื่อเล่นชื่อก๊อฟพียูครับ
ขอร้องตำรวจเถอะ
ขอร้องให้นายตำรวจพาผมไปอดเหล้า
อืม
บำบัดก็คือบำบัดนะครับ แต่ว่า ให้ผมไปติดคุกนั่นแหละก็คือบำบัดครับ มีทางเดียวที่ผมจะห่างจากเหล้าได้ครับ ครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
มีนายสมศักดิ์สุทธิเนนครับบ้านอยู่ อำเภอเก่าซอยสิบเก้า เป็นคนติดเหล้าแล้วก็ติดยาเสพติดมากไปเขาไป เลิกเหล้าทุกสถาบันแล้วเขาบอกว่าไม่หาย ถือยาบ้ามาให้ตำรวจแล้วก็ อยากจะให้ตำรวจ ช่วยจับเผื่อจะได้เลิกเหล้าหรือยาเสพติดได้ก็เลยช่วยน้องเขาไปครับ
งานนี้ตำรวจไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไร
ยอมจะโดยดี
ยอมจะโดยดีแต่ถือยาบ้าให้ตำรวจ
เป็นคดีแรกในในในโรงพักนี้ป่ะ
ครับเพิ่งเจอครับไปตั้งแต่เป็นตำรวจมาก็เพิ่งเจอ
ครับ
ครับ ผมชื่อสมศักดิ์สนธิเนนครับ ผมเคยเลิกเหล้ามาทุกสถาบันแล้ว แต่ออกมาผมก็ยังเลิกไม่ได้ครับ
น่า เศร้าๆน่าเศร้า
วันนี้ ผมเลยมาให้ตำรวจ ทำคดีให้ผมติดคุกหน่อยครับ เพื่อจะเลิกเหล้าได้ครับ ผมสมศักดิ์สนธิเนนครับ
ขอร้อง
ชื่อเล่นชื่อก๊อฟพียูครับ
ขอร้องตำรวจเถอะ
ขอร้องให้นายตำรวจพาผมไปอดเหล้า
อืม
บำบัดก็คือบำบัดนะครับ แต่ว่า ให้ผมไปติดคุกนั่นแหละก็คือบำบัดครับ มีทางเดียวที่ผมจะห่างจากเหล้าได้ครับ ครับ สวัสดีครับ
คัด